หาเก็บฟืนกันเนี่ย หาเก็บฟืนไปไว้ตุนตุนไว้พี่น้อง หลายค่ะ ได้หลายโหลดเพราะว่ามันหนาว เห็นไหม หิมะลงนี่โอ้ยใส่ฟืนเยอะเลยหนาว นี่ได้เบิดตอนนี้ฟืน ซุ่มมันนี่ได้เบิดเลยเนี่ย เอ้า โอ้ตกใจเบิด <laughs> นึกว่าใครเอ้า <laughs> เอ้าบักละเอ้าเอ้าเอ้า <laughs> เมียวหนาวไหมเนี่ยหนาวไหมคะปอมลูกหนาวไหม เอ้ยยางน้ำก้นต้องมอยต้องมอยว่ามันหนาวดิ มันหนาวนะลูกจ๋าเอ้ยอหย่างคือเกียกกล่อมล่อมอยู่นี่ <laughs> หนาวนี่หนาวหนาว หนาวหนาวครับผมลูก แล้วเห็นแม่ออกมาเก็บฟืนเขาก็มาด้วยดิ อืมหนาวเออหนาวหนาวโอ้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  ไม่กอดไม่กอดไม่กอดไม่ต้องรักมากมายเจ็บเจ็บ <laughs> เจ็บเลยไปเดินไปมันเกี่ยวด้วยพี่น้อง เล็บเกี่ยวเลยนะ เบิ่งแม่จะเดินเก็บฟืนก่อนนะ เก็บหาเก็บฟืนก่อนพี่นะเยอะแยะพี่นะ เออ เอาเอาเอา โอ้นี่ทันที่ไงเนี่ยนี่ ตรง สาธารณะนี่เก็บได้ พูนะโอ้ย ทุ่งกว้าง ทุ่งกว้าง เอาค่อยระเบิด โอ้นี่นี่นี่ท่อนนี่เห็นบ่นี่คือสิดีอยู่นี่ท่อนนี่ เอ้า ทำได้ยะลูกเอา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  อะไรจุบกันเออ เดี๋ยวมาหาฟืนก่อนเด้อแล้วจะไปแบกฟืน แบกฟืนไปไปใช้งานก่อนเด้อลูกเด้อ นี่ไงเออต้นไม้ล้มทั้งต้นเลยตัวนี่ โอ้ย เอามันขึ้นหนักเถอะ อืม มันก็แข็งดีเนาะ มาหาเอาใหม่ก่อน เอาใหม่เอาอะไร มาเก็บเอาฟืนถึงตัว มันสิแข็งดีนะพี่น้อง เราต้องเลือกเอา มันก็สิได้เก็บเบิดแหละแต่ว่า เลือกเอาที่มันดีๆก่อนนะนะ <laughs> เลือกเอาที่มันแข็งๆก่อนนี่นะ แบกฟืน ว่าสิบ่ออกบ้านแล้วล่ะมื้อนี้มันหนาวโพดแต่ก็ออกคือเก่า เพราะว่าข่อยมานั่งผิงไฟเบิดมื้อพี่น้อง เออ ข่อยมาก่อไฟ ใส่ฟืนไปหลายตัน <laughs> บ่แม่นสิก็บ่ปานตันปานนั้นดอกหลายหาบหั้นนะ อืม ตั้งแต่สามโมงเช้าพู้นข่อยนั่งอยู่หน้าเตา นั่งเบิ่งคลิปเบิ่งหยังหั่นล่ะว่า โอ้ห้อยห้อยตีนแมว ไตอันนี้ เอา เอ๊ะกาบมันคือไปแต่ดังดีแต่กาบมันติดดีเด้กาบมัน นี่เห็นนะ กาบมันนี่ละแห้งดี นะ จริงไหม อืมกาบมันน่ะติดดี อืม เฮ้ยสร้างบ่หนาวแท้ วิ่งตามแม่ทำไมมันหนาว ให้อยู่ในบ้านกันน่ะหนาวเอ้าเข้าไปในมุด <laughs> เข้าไปในรูนั้นเหรอลูก มันหนาวไหม หนาวไหมนะ หนาวไหมครับผมลูก เอ้า อืม เล่นซ่อนแอบกันเหรอฮะ อ้าว โอ้โน่นไปไหนน่ะอย่าไปไหนเด้ออย่าไปบ้านคนอื่นนะลูกเด้อโน่น แล่นตกน้อยตกน้อยไปทำทางอย่าอย่าไปถนนนะหนู ไอ้หนูเอ้ย กลัวมันจะไปพบถนนสิ นู่นถนนตรงหย่อมข้างหน้านู่นไกลๆนั่น แต่มันก็ไปทั่วนะแต่ว่าเรากลัว ถ้าข้ามถนนแล้วโอ้รถเด้ ครับลูกครับ อย่าไปนะลูกนะ เออเออเอาเอาเอา เอา เอาเอา <laughs> ไปจกกันให้หยัง ไปแย่กันนะคือเด็กหน่อยเนี่ยนะ ไปแย่ดากกันนะนะไปหยอกกัน ต่อยกันนะบ้านเขาเอิ่นต่อยกัน เดี๋ยวได้ไปดูต้นไหนมันที่พอที่จะเอามา ก่อไฟได้มั้งเนี่ย เอาต้นที่มันแข็งแรงแข็งแรงสักหน่อยนึง มันหนาวเด้อนี่ย่างไปหยังน่ะ ท่อนใหญ่ๆสักหน่อย ใช่ยิงปืนอีกแล้ว ได้ยินเสียงยิงปืนอีกแล้ว อย่าไปทั่วเด้อลูกเด้อห่วงแมวก็ดิ อย่าไปทั่วนะลูกนะคนเก่งนะ เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวอยู่นะเออ อืม ได้ยินเสียงปืนนั่นน่ะเห็นนะนิ่ง แตกยาวๆออกมาแล้วนะออกมาก็ทำไมได้ยินเสียงแม่แม่ก็พาลูกบ้า <laughs> ลูกก็ออกบ้านนะ นู่นเด้อโอ้จะไปถนนเด้อย่านไปถนนเด้พูนถนน ถนนใหญ่น่ะ ตรงทางรถไฟน่ะหน้าบ้านฉันน่ะ นี่ยังไกลห่างหน้าบ้านฉัน จากถนนนู้นมาเกือบมันเกือบโลนึงบ่มันสิโลนึงอยู่บ่ เออ โลนึง จากถนนมาในบ้านฉันในเฮือนฉัน อืม จะไปไหนกันมาเด้อมาเด้อ เหมียวอย่าไปเล่นมั่วนะลูกเอ้ยอย่าไปไกลนะ กลัวจะข้ามถนนไปถ้าข้ามถนนไปฝั่งโน้นจะเป็นบ้านคนไง เผื่อให้คนให้อาหารแล้วก็จะติดใจได้ไม่มาสิ อ่ะเด้อมาเด้อเดี๋ยวพ่อเลิกงานพ่อเห็นพ่อด่านะมาเด้อมาเด้อ เร็ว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  เออมาเร็วเร็วลูกมาเร็ว มาเร็วยาย มาเร็วเร็วคนเก่งดิหลังลังไหลไหลไหลมาเลยพี่น้อง สี่ห้าตัวพุ่นน่ะพุ่นน่ะแตกยาวๆมาเด้อมาเด้อคนเก่งดิหาแม่เร็ว หามามีเร็ว